ลูกเขยมังกรบทที่ 809 ใครคือคนบ้านนอก แต่คิดไม่ถึงว่ายามผู้นั้นก็ยังคงยืนหยัดตามความคิดของตน ฉันออกไปจากตรงนี้ไม่ได้จริงๆ พวกเรามีกฎระเบียบฉันมีหน้าที่ตรวจสอบคนที่สามารถเข้าออกได้ ไม่ว่าใครก็ตามที่มาหากว่าไม่มีการแจ้งมาที่ฉันก็ไม่มีทางที่จะให้เขาเข้าไปด้านในได้ เขาพูดออกมาแบบนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามเกิดความโมโหขึ้น ชายวัยกลางคนที่สุภาพและหนักแน่นก็สะบัดมือแล้วเดินกลับมายืนอยู่ด้านหลัง แต่ก็มีคนเข้ามาพูดคุยกับยามต่ออีก นายพูดว่าไม่สามารถให้คนเข้าไปด้านในได้ แต่ว่าทำไมไอ้คนบ้านนอกสองคนนั้นถึงเข้าไปได้ล่ะ นายจงใจที่จะลำเอียงใช่ไหม ตอนที่ผู้หญิงร่างผอมบางคนนั้นชี้ไปยังเฉินเฟิง เฉินเฟิงก็ยังไม่ทันได้พูดตอบกลับออกไป ยามก็หันไปมองที่เฉินเฟิงเขารู้จักเฉินเฟิงแต่ไม่ทราบว่าตอนนี้เฉินเฟิงเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้ แต่ที่เฉินเฟิงเข้าไปด้านในได้นั้นก็เพราะได้รับการอนุญาตแล้ว เขาก็หมดปัญญาทำได้เพียงพูดตามความจริงให้กับคนนั้นฟัง พวกเขาเป็นสมาชิกของที่นี่ดังนั้นฉันจึงปล่อยให้เขาเข้าไปด้านในได้ คำพูดนี้ทำให้ทุกคนโวยวายกันยกใหญ่ นายพูดอะไรนะสองคนนี้ที่แต่งตัวอย่างกับคนบ้านนอกก็เป็นสมาชิกของที่ด้วยงั้นเหรอ นายล้อเล่นกันใช่ไหมฮ่าฮ่าฉันไม่เคยได้ฟังเรื่องตลกขบขันอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย เธอทำท่าทางงุนงงแสดงออกได้เหมือนกับที่ตัวเองรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่น่าขันจริงๆ เฉินเฟิงเอือมระอาเป็นอย่างมากที่พูดว่าเขาเป็นคนบ้านนอกซึ่งอาจเป็นเพราะเขาไม่ค่อยชอบที่จะแต่งตัว แต่หากพูดว่าหลินหวั่นชิงด้วยแล้วก็คงจะเกินไปหน่อยแล้ว ตอนนี้หลินหวั่นชิงอยู่ในชุดว่ายน้ำที่เย็นสบาย และเป็นชุดที่สั่งตัดขึ้นเป็นพิเศษ ซึ่งบุคลิกท่าทางดูดีกว่าพวกคุณน้าคุณป้าที่ยืนอยู่หน้าประตูหลายเท่า ผิวขาวเนียนเรียวขายาวและงดงาม โดยที่หลินหวั่นชิวมีดีกว่าในทุกส่วน เฉินเฟิงเดินเข้ามาด้วยความไม่พอใจ เมื่อครู่คุณว่าใครที่เป็นคนบ้านนอก พวกคุณเข้ามาไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้ามา ที่นี่คือคลับส่วนบุคคลไม่ได้รับอนุญาตไม่สามารถเข้าไปด้านในได้ ไม่ใช่ว่าคนบ้านนอกที่ไหนก็จะสามารถเข้ามาด้านในได้ คำพูดของเฉินเฟิงฟังแล้วยิ่งรุนแรงกว่า หญิงวัยกลางคนผู้นั้นยกมือขึ้น แล้วชี้ไปทางเฉินเฟิงและพูดว่า นายคิดว่าตนเองเป็นใครกันที่นี่คือยันเจียงบุคคลที่มีหน้ามีตาในยันเจียงไม่มีใครที่ฉันไม่รู้จักแต่ว่าฉันไม่เคยเห็นนายมาก่อนนายไม่ใช่คนบ้านนอกแล้วนายเป็นใครกัน พูดได้อย่างมีเหตุมีผลละเอียดรอบคอบ เฉินเฟิงยิ้มและพูดขึ้นอย่างเย็นชาว่า คนบ้านนอกอยู่หน้าประตูคนบ้านนอกอยู่ในประตูนี่มันมองเห็นก็ทราบดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ หญิงผู้นั้นเผยอปากขึ้นโมโหจนสั่นไปทั้งตัวเตรียมที่พุ่งเข้ามาแล้ว ก็เป็นยามผู้นั้นที่ได้ขัดขวางเธอเอาไว้ นายปล่อยให้ฉันเข้าไปนายรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร หากนายยังกล้าที่จะขัดขวางฉันอีก ฉันจะให้นายรับผิดชอบในสิ่งที่นายกระทำขึ้น และก็ยังคงไม่พูดว่าตัวเองเป็นใคร แต่ก็พูดติดปากอยู่ตลอดว่าตัวเองเป็นใคร เฉินเฟิงโอบกอดหลินหวั่นชิวเข้าสู่อ้อมอก แล้วก็กลับไปนั่งบนเก้าอี้ในโซนพักผ่อน และก็มองดูพวกคนที่ถูกขัดขวางเอาไว้อยู่ด้านนอกประตู นายทำได้ดีมากฉันจะจดจำนายเอาไว้ อีกคนหนึ่งโมโหสุดขีดเขาจึงได้พูดแบบนี้กับยามผู้นั้นเอาไว้ แต่แม้จะเป็นแบบนี้ยามก็ยังคงปฏิบัติตามหน้าที่เท่าที่ตนเองจะปฏิบัติได้ สุดท้ายก็ยังไม่มีวิธีใดที่จะสามารถเข้ามาด้านในได้ คนเหล่านั้นก็ยังคงยืนกันอยู่ด้านนอก และมีคนหนึ่งได้เริ่มโทรศัพท์ขึ้น โดยไม่รู้ว่ากำลังโทรศัพท์ไปหาใคร พูดคุยอยู่ตรงนั้นอยู่ช่วงหนึ่ง และดูเหมือนว่าจะจัดการสำเร็จแล้ว เฉินเฟิงมองดูเขาที่มีสีหน้าภาคภูมิใจ เหมือนกับว่าอีกไม่นานก็สามารถเข้ามาด้านในได้แล้ว เฉินเฟิงจึงได้กระซิบถามหลินหวั่นชิวขึ้น คุณคิดว่าเขาหาใครเพื่อที่จะมาช่วยเหลือ หากว่าเมื่อถึงเวลานั้นเห็นฉันอยู่ที่นี่ คนผู้นั้นคงจะตกใจจนปัสสาวะรดใส่กางเกงเลยไหม หลินหวั่นชิวหยิกไปที่ตัวของเฉินเฟิงเล็กน้อย พูดขึ้นอย่างออดอ้อนว่า คุณทำไมถึงเป็นแบบนี้ เฉินเฟิงพูดอธิบายว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยฉันก็แค่นั่งดูอยู่ที่ตรงนี้ก็เท่านั้น แต่แค่คุณมองดูก็เลวร้ายพออยู่แล้ว ขณะที่ทั้งสองพูดคุยหยอกล้อกันก็มีคนเดินมาเข้าหาจริงๆ เฉินเฟิงมองดูคนที่มานั้นทำให้เขาขำขันขึ้นเล็กน้อย นึกไม่ถึงว่าจะเป็นไอ้อ้วน เขานั่งอยู่ที่ตรงนั้นส่วนไอ้อ้วนเองก็มองเห็นว่าเฉินเฟิงอยู่ที่ตรงนั้น ขณะเดียวกันเขาก็เห็นพวกคนที่ยืนอยู่หน้าประตู แต่เหมือนว่าจะไม่สนใจเรื่องที่คนอื่นขอความช่วยเหลือแล้ว โดยหันหลังเตรียมที่จะวิ่งหนีไป นายมานี่ เฉินเฟิงตะโกนเรียกไปทางไอ้อ้วน ไอ้อ้วนรู้ตัวดีว่าตนเองวิ่งหนีไปไม่ทันแล้วจึงได้หมุนตัวกลับมา และเดินเข้าไปหาเฉินเฟิง ท่าทางของเขาดูแย่มากเหมือนกับว่ามีญาติพี่น้องเสียชีวิตอย่างไรอย่างนั้น เป็นไปได้ว่ากำลังแอบดักคนพวกนั้นอยู่ในใจว่าทำไมไม่ไปหาเรื่องหาราวกับคนอื่น แต่ดันมาหาเรื่องกับเฉินเฟิงผู้นี้ แต่ในที่สุดก็เดินมาอยู่ตรงหน้าของเฉินเฟิงอย่างตรงไปตรงมา คุณชายเฉินท่านเรียกข้าเหรอ เฉินเฟิงยิ้มและพูดว่า นายมาที่นี่เพื่อเตรียมตัวที่จะทำอะไร ไอ้อ้วนรับโบกมือปฏิเสธและพูดว่า เปล่าข้าไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหากไม่ใช่เพราะคุณชายเฉินเรียกข้า ข้ากำลังที่จะไปด้านหลังสวน เขาแก้ต่างเล่นลิ้นอย่างรวดเร็ว แต่มีคนที่อยู่ด้านนอกประตูกลับเห็นและรู้จักเขา เถ้าแก่ซุนคุณไม่รู้จักฉันแล้วเหรอฉันโจวซิงยังไงล่ะ ไอ้อ้วนถึงขนาดอยากที่จะโบกมือให้เขาหยุดเรียกได้แล้ว แต่ฝ่ายตรงข้ามมองเห็นแล้วแต่ก็ยังไม่เข้าใจถึงความหมายที่ไอ้อ้วนต้องการจะบอกกล่าว เถ้าแก่ซุนคุณทำไมถึงลืมกันแล้วล่ะครั้งก่อนพวกเรายังทานข้าวด้วยกันอยู่เลย ไม่ใช่จะหลงลืมกันง่ายๆอย่างนี้แล้ว เฉินเฟิงหัวเราะเบาๆ เพื่อของนายเหรอ ไอ้อ้วนปฏิเสธทันทีโดยไม่ต้องคิด เป็นไปได้อย่างไรข้าเองไม่รู้จักกับพวกเขาสักหน่อย นายไม่รู้จักพวกเขาจริงๆใช่ไหม แต่ทำไมข้าดูว่ามันไม่เหมือนล่ะ ที่จริงแล้วก็ไม่เป็นไรหากว่าเป็นเพื่อนของนายจริงๆข้าเองก็ไม่ใช่คนที่เลวร้ายอะไร ข้าเป็นคนที่พูดง่ายอยู่แล้ว แต่ไอ้อ้วนก็ยังคงยืนกรานหนักแน่นที่ปฏิเสธว่าไม่รู้จัก คุณชายเฉินข้าไม่รู้จักจริงๆท่านปล่อยข้าไปเถอะที่นั่นยังมีเรื่องที่ข้าต้องไปจัดการอีก หากว่าท่านไม่มีเรื่องอะไรรับสั่งแล้ว ข้าก็ขอตัวไปทำงานก่อน เขาแสดงท่าทางที่ต้องการจะเดินจากไปอย่างเดียว นายรอสักครู่ข้าก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำอะไรนายสักหน่อย พวกคนเหล่านี้อยู่ตรงนี้เสียงดังรบกวน นายไปขับไล่พวกเขาให้หน่อยที่นี่เป็นคลับส่วนบุคคลเรื่องนี้คิดว่านายคงจะสามารถทำมันได้นะ ไอ้อ้วนทราบดีว่าตนเองหนีไปไม่พ้นแล้ว จึงกัดฟันตอบรับเอาไว้ รับทราบคุณชายเฉิน เขาเดินไปยังประตูทางเข้าคนเมื่อสักครู่ที่ทักทายเขาก็ได้ทักทายกับเขาอีกครั้ง เถ้าแก่ซุนคุณมาเพื่อที่จะปล่อยให้พวกเราเข้าไปด้านในใช่ไหม ไอ้คนบ้านนอกเมื่อครู่นี้คุณรู้จักเขาด้วยเหรอ ไอ้อ้วนหน้าเขียวขึ้นโดยพลันจนถึงตอนนี้พวกเขายังจะสร้างความโกรธแค้นให้กับตัวเขาอีกจึงได้ดุด่าอย่างรุนแรงออกไป คนบ้านนอกอะไรกันผู้นั้นคือเจ้าของคนครอบครองสวนซวนหยวนแห่งนี้ พวกนายยังจะมาพูดว่าคนบ้านนอกอะไรกันอีก ยังไม่รู้ตัวเองอีกหรือยังไงกัน เมื่อไอ้อ้วนพูดจบคนเหล่านี้ก็ถึงกับตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง เหมือนกับว่าแสงสว่างของดวงอาทิตย์มอดดับลงอย่างไรอย่างนั้น ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ แต่ไอ้อ้วนคงจะไม่ล้อเล่นเรื่องนี้กับพวกเขาอย่างแน่นอน ผู้หญิงร่างผอมบางผู้นั้นถามขึ้นอย่างระมัดระวังว่า ท่านไม่ได้โกหกพวกเราใช่ไหม ไอ้อ้วนพูดด้วยอารมณ์โกรธเคือง ข้าโกหกคุณข้าทำไมจะต้องโกหกคุณด้วยละมันมีประโยชน์อะไรกับข้าบ้าง พูดจบเขาก็ได้แสดงท่าทางขับไล่ นี่ท่านกำลังหมายความว่าอย่างไร มีคนถามขึ้น คุณชายเฉินไม่ยอมที่จะให้พวกคุณเข้ามา ดังนั้นพวกคุณกลับกันไปเถอะที่นี่เป็นสถานที่ส่วนบุคคลเป็นสถานที่ของคุณชายเฉินเขาไม่อยากในคนอื่นเข้ามาข้าเองก็จนปัญญา ยังมีคนที่พยายามดิ้นรนไม่ยอมอยู่อีก นี่ ต่อให้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลแต่อยู่ในยันเจียงเขาก็คงต้องการที่จะสานสัมพันธ์กับผู้อื่นบ้าง ซึ่งพวกเราต่างก็รู้จักผู้คนจำนวนมากมาย ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 810 งานใหม่ของไอ้อ้วน